ขี้ตั๋วผมแล้วมาครับผม เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร โอ้โห มันเป็นตัวอะไร เป็นเฮ้ยเว้ย เป็นตัวอะไร เป็น โห สวัสดีครับผมทุกคน JM adi มาแล้วครับผมหลังจากที่เราไม่ได้มาเจอกันนานเลยนะครับผมนะก็วันนี้มีกาชาเป็นกาชามาใหม่ครับผมเป็นกาชาแอคแท็กเกอร์นะครับผมนะหน้าตู้ก็จะมีโคบี้เอสแบร์นะ แครอทแล้วก็ แอตลาสนะครับผมนะ ตัวนี้ตัวเด่นๆเลยก็คือเป็นโคบี้กับเอสแบร์นะครับผมนะ ก็4 step 200การันตี4ดาวอยู่ที่2ตัว step สุดท้ายการันตีตัวละครระดับตำนานนะฮะไม่ใช่ตัวละครระดับ pick up นะครับผมอย่าลืมนะฮะมันไม่ได้การันตีหน้าตู้นะครับผม แล้วก็ผมอาจจะข้ามตู้แรลลี่กับโอเด้งไปเพราะช่วงนั้นผมติดธุระนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเรา จะได้สักกี่เพชรหรือเราจะได้โคบี้ไหมครับผม ใช่ step แรก50เพชรครับผมเศษทอง20ไปฮะ เศษทอง20หรือเปล่าวะลืมดูเมื่อกี้นี้ step แรกครับผมไม่มีอะไรก็ผมข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โหครับผม step แรกมาก็เกลือเลยนะผมอย่าลืมนะใครที่สนใจ ID สวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมทักไปหาพี่นัทรัตพลได้เลยนะครับผมราคาโคตรถูกครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง JM adi ด้วยนะครับผมนะแล้วคุณจะได้บริการที่สุด Exclusive ไปครับผม step ที่2ครับผมการันตี4ดาว1ตัวครับผม โอเคฮะวันนี้ดีดครับผมไป step ที่2มาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไร ตัวที่อยากได้ที่สุดก็มีตัวโคบี้กับเอสแบร์นะฮะ ธงแดง2ธงว่ะ เฮ้ยหน้าตู้เปล่า สายหมัดครับผมมาแล้วตัวแรกเป็น โอ้โห ลูกพี่เพลโรนั่นเองนะฮะ ตัวที่2มาดูกันฮะ เป็นสายหมัดอีกแล้วฮะก็มันตู้สายหมัดเยอะว่ะลืม เป็นโอ้โหคุณชายวินสโมกซันจิฮะ โอ้โหเล่นไม่ได้สักตัวนะครับผม50เพชรชั้นเฮ้ยแถมอีกตัว เป็น โอ้ได้ชีริวนะครับผมเรารอร่างใหม่ดีกว่านะครับผมชีริวนะ ร่างที่มันล่องหนได้น่าจะสนุกนะครับ ได้3ตัวอย่างคุ้มครับผม50เพชรนะ แต่มันก็เล่นไม่ได้สักตัวนะครับผม ถ้าถามว่าคุ้มค่ากับเพชรไหมมันก็คุ้มนะแต่ถ้าเอาไปเล่นจริงๆมันก็เล่นไม่ได้นะครับผมไป step ที่3ผม50เพชร การันตีแค่เศษทองนะครับผม ไปฮะ มาครับผม step ที่3เป็นตัวอะไรไปดูมีไหมเอ่ยโอ้โหธงดำอีกแล้วอะ ยังไม่เห็นธงทองเลยนะฮะ ดำหมดเลยข้ามครับผมเราจะไม่รีรอนะฮะ เราจะมาสุ่มทั้งหมดให้หมดเลยนะผม3เพชรนะ ไปครับผม step ที่4การันตีตัวแอนเลยการันตีตัวละครระดับตำนานนะครับ <coughs> ไม่ใช่ pick up นะ ปิดประตูให้ด้วย โอเคครับผม thank you โหนี่มันการันตีนะเว้ย <coughs> โอ้ย การันตีโอ้โหธงดำอ่ะไม่มีอะไรเลย เกินไปภูก็ยังขาวนะ แล้วก็ธงดำหมดเลยด้วย step สุดท้ายยังไงเนี่ย มาดูสิหน้าตู้มันไม่ออกนะเชื่อผมสิ เอาเฮ้ยเกม มันขี้ตั๋วผมแล้วมาครับผม เป็นตัวอะไรเป็น ชาร์ลอตแคคเกอร์นั่นเองนะฮะอย่างน้อยเราก็ได้ legend มา1ตัวนะครับ มันก็สามารถสู้กับอาคาได้นะครับผมนะมันย่นสถานะ 80% ด้วยนะแล้วก็ skill 2มันสแปมได้ตลอดนะ ไปกันต่อครับผมรอบที่1เราได้แค่4ตัวเอง นะ ก็มีดีสุดก็แคคเกอร์นี่แหละครับผมนะ ก็ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับผมทุกคนเกาะข้ามไปรอตู้เด็ดๆกว่านี้ดีกว่านะครับ หน้าตู้มันเอามาล่อเฉยๆมันไม่ออกหรอกทุกวันนี้นะ โห ก็ยังไม่มีอะไรข้ามครับผม step แรกไม่มีอะไรแน่นอนฮะ ไปครับผม step ที่2การันตี4ดาว1ตัวครับ ขอเด็ดๆหน่อยขอเด็ดๆหน่อยคลิปนี้ยังไม่เด็ดเลย เฮ้ยมา3คนแบบนี้กล่องดำ อย่างน้อยก็มีกล่องแล้วนะ โอ้โหธงแดงครับผม32 GR ไม่ใช่27 GR ภูทองครับผมอ่ะ เป็นธงแดงตัวเดียวด้วย ใช่เหรอน่าจะเป็นหน้าตู้นะครับผมนะถ้ามันมาแบบนี้นะ มาตัวเดียวเนี่ย มาครับมาลุ้นกัน เป็นสายหมัดอยู่แล้วเป็น ใครวะโหได้รอบรุจิอะไรวันนี้ นี่มันตู้อะไรกันฮะ อย่าหาเปิดนะครับผมทุกคนนะมันไม่ได้หรอกหน้าตู้นะ ไปเปิดตู้ EX ยังมีโอกาสที่จะออกไอ้หน้าตู้มากกว่านะครับ ไปฮะ step ที่3ไม่การันตีมาคนเดียวเหมือนเดิมฮะ เฮ้ยแต่เป็นธงแดงว่ะ ปูแดงมาลุ้นหน่อยน่าจะมีตัวหนึ่ง เป็นตัวอะไรครับ มาลุ้นกันเซตนี้มันไม่การันตีนะครับ ไปฮะ ไปครับ เป็นสายหมัดก็มันสายหมัดอยู่แล้ว เป็นโอ้โห สโมเกอร์นี่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยังดีกว่าไม่ได้นะครับผม บ้าบอ ไปผม step ที่4การันตีตัวละครระดับตำนานนะ ดูสิว่า ตำนานของเราจะได้ตัวอะไรนะครับ เฮ้ยมา3ตัวกล่องดำฮะ ธงทองว่ะ แล้วเป็น32 GR ด้วย ภูทองหน้าตู้มาแน่นอน1ตัวครับ เชื่อผมหน้าตู้มาแน่นอน1ตัวอ่ะ รอดูรอดูรอดู รอดู รอดูทุกคนรอดู เป็นตัวอะไร โอ้โห โอ้โห บ้าโบ แล้วจะเป็นธงทองมาทำแปะอะไรวะ เกโคโมเรีย เศร้า ไม่น่าเปิดเลย ไม่เป็นไรผมตามคอนเทนต์นะฮะ ช่องนี้เปิดทุกตู้ครับผม คุ้มไม่คุ้มดักไม่ดักเกลือไม่เกลือเปิดหมดไม่สนลูกใครครับผม เฮ้ย สเต็ปแรก จินเบมาว่ะ มา3คนครับผม เป็นธงแดงฮะ 27 TR ภูทอง มาดูซิว่า มันจะธงไหนล่ะ เป็นธงดำหมดเลย อย่าบอกนะไม่มี เฮ้ย ได้แคคเกอร์อีกตัว โอ้โห กดเร็วเกิน ไม่ได้ลุ้นเลย มาอีกไหม โอ้โห ก็ได้แคคเกอร์มาอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคฮะ โอเค โอเค ก็ถือว่าโอเค โอเคแหละ พยายามจะโอเคแล้วกันนะฮะ ไปครับผม สเต็ปที่2 การันตีสีดาว1ตัวครับ
ได้โคบี้หรือยังเอ่ย
ไป โคบี้ได้แล้ว
เหรอ
ใช่ โคบี้2ดาวอ่ะ <laughs> ถือไม้กวาดอ่ะ
ว่าเฮ้ยโคตรขี้เกียจเลยนะ
<laughs> เออ
ทุกวันนี้แทบจะไม่มีใครได้เลย
ใช่ ผมจะทำบูตตันให้ดู
โอ้บุญตังแล้ว
<laughs> ไปครับผม สเต็ปที่2ครับ มันเป็นตัวอะไร เป็น เฮ้ยเว้ย ได้แล้วเว้ย ได้ไฮไลท์แล้ว เอสแบร์ครับผม มา1ตัวฮะ
ตัวขี้กา
เฮ้ย แถมอีก1ตัวเป็นอุลติ เฮ้ย
โคบี้เหรอ
ได้ 2ตัว อุลติ โคบี้ไม่มา
ถ้าได้โคบี้พี่จอนแก้ผ้าตรงรอบหลัง
นี่ไงโคบี้5ดาว เออ ใครบอกไม่ได้
คนละตัว
<laughs> ครับผม ได้เอสแบร์มาแล้วครับผม ก็ถือว่าก็ไม่คุ้มอยู่ดีแหละ แค่ดีใจที่เราเปิดเราได้นะฮะ ไปสเต็ปที่3 การันตีเสียทอง 30 เพชรฮะ คลิปหน้าน่าจะมาแจก ID นะครับ เพราะว่าเพชรน่าจะเหลือแค่ประมาณ 800 เพชร สุ่มตัวหน้าก็น่าจะหมดนะ การันตีเสียทอง ไม่มีอะไรเลย ไปฮะ แบตหูฟังจะหมดอีกแล้ว โอ้โห หูฟังซื้อมา 20 บาทได้ไงเนี่ย แบตหมดเร็วเกิน ไปครับผม สเต็ปสุดท้าย ส่งท้ายด้วยตัวละครระดับตำนานนะฮะ มาดูสิว่า เฮ้ย มา3คน กล่องแดง โอ้โห ต้องมีกล่องไม่แดงให้ผมหน่อย สักสเต็ปหน่อย ธงแดงครับ ไปฮะ 27 TR ภูทองฮะ เป็นธงแดงตัวสุดท้ายอีกแล้วนะ มาดูซิว่าระดับตำนานมันจะตำนานสักแค่ไหน ไปครับ ขอสัก2ตัวก็ไม่ได้ฮะ ส่งท้ายครับ ส่งท้ายคลิปนี้กับ เป็นตัวอะไร เป็น โอ้ ได้จับป่ะ เฮ้ย มาได้ไง โอ้โห โหก็ถือว่าคุ้มนะ เฮ้ยอย่างนี้สิถึงเรียกว่าตัวละครระดับตำนานของจริงครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้โห ขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยนะครับผมนะ อย่างคุ้มนะทุกคน 3 รอบได้150เศษ ได้จาบาได้เอสแบร์นะครับผม แล้วก็ได้อุลติได้แครกเกอร์ที่เป็น legend นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ